เพื่อนๆ หลังจากที่เฮาเฮ็ดเหลาเรียบร้อยใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว อันส่วนนั้นเฮาสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ อันนี้คือที่ทิ้ง <laughs> จ้ะ แล้วก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลลงไปในถุงแบบนี้ ใส่ถุงละช้อนละช้อน แล้วเราก็จะผูก ผูกแบบนี้ค่ะ ผูกพอโยโย่นี่เด้อ พอเฮาสิซ้อนถุงอีกเทื่อนึง เฮาสิเอาไปนึ่งหรือว่าไปต้มก่อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้ไปทุกถุงเลยนะคะทุกคน เพื่ออะไร เพื่อให้เพิ่นไม่เสียไม่บูดไม่เน่านะคะ กันเสียนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นไปเฮ็ดปฏิกิริยาจั่งใดข้อยก็บ่รู้ แต่ว่าเพื่อ เพื่อกัน กันเสียนะคะทุกคน ถ้าใส่น้อยหลายก็ลองเบิ่งแล้ว หลายปีที่ผ่านมาข้อยใส่นิดเดียวมัน เวลาเราไปกิน <laughs> มันบ่แซ่บพี่น้อง เอาเว้าหม้องมันแล้วซะเนาะ อันนี้เราก็จะไปนึ่งก่อน เราไม่นึ่งอ่ะ เราจะใช้ต้มเอาเลยค่ะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยเด้อ เมมโมรีเต็มพี่น้องบ่ทันได้มีเงินไปซื้อเมมใหม่อยู่ บ่ทันได้มีเงินซื้อเครื่องใหม่ อืม เราก็จะใส่แบบนี้ไปเลยค่ะทุกคน อืม ใส่ทุกถุงนะคะทุกคน แล้วเราก็จะผูกปาก ผูกปากก็ต้องพับถุงลงนำ พับปากถุงลงนำเพื่อว่าบ่ให้น้ำอันที่เป็นเหงื่อในหม้อเราน่ะเข้าไปในถุงนะคะทุกคนเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราถึงจะ เอ่อ นึ่งสักยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อ่ะ เราก็เบิ่งสีเพิ่นเอาละเนาะ ถ้าสุกกว่านั้นหลายมันก็สิเก็บโดนบ่ได้เนาะ เราก็เอาพอประมาณ หลังจากนั้นแล้วเราก็จั่งมาซ้อนถุงอีกเที่ยหนึ่ง ซ้อนถุงแล้วเราก็ไปผูกเป็นต่องห้อยไว้ซั่นตั่วเพื่อนๆจ้ะ โอเคนะคะทุกคน เราก็จะทำไปทุกถุงเลยค่ะทุกคนจ๋า ใส่ไปทุกถุงทุกถุงเลยค่ะ อืม จริงๆแล้วข้อยอยากได้น้ำตาลทรายแดงแหละ มันไม่มีไง ก็เลยได้ทรายขาวมาก็ไม่เป็นไร โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะจ๊ะทุกคน